สำนักมารสวรรค์ วันวานการก่อนมิอาจย้อนคืน สายน้ำเชี่ยวไหลหลากจากไปไม่อาจย้อนกลับ ทารกแบเบาะยังต้องรู้จักพลิกตัว แล้วจึงค่อยๆคืบคลานลุกขึ้นนั่งตั้งไข่จนกระทั่งเดินได้วิ่งคล่องแคล่ว สิ่งเหล่านี้ล้วนเริ่มต้นจากศูนย์ หรือเรียกว่าจากสามัญสู่สูงสุด ส่วนมันสมอง และความเฉลียวฉลาดอาจมีมาไม่เท่ากัน แต่นั่นสามารถฝึกฝนได้ภายหลังไม่ยากนัก แต่สิ่งหนึ่งซึ่งติดตัวมาแต่ละคนไม่อาจลอกเลียน หรือหยิบยืมกันได้ สิ่งนั้นเรียกว่าพรสวรรค์ ในเมื่อสวรรค์สรรสร้างมอบสิ่งนี้ให้มาแต่กำเนิด ขึ้นอยู่กับผู้ใดจะสามารถนำพรสวรรค์ที่ได้มาทำประโยชน์ หรือก่อโทษเพศภัย ในร่างของคนผู้หนึ่งแฝงไว้ซึ่งดีชั่วดำขาวเคล้าคลับปะปน สิ่งแวดล้อมรอบตัวมีผลให้คนก้าวถูกผิดคิดชั่วดี การอบรมบ่มสั่งสอนตั้งแต่เด็กนั้น คล้ายดั่งผ้าขาวบริสุทธิ์จะแต่งแต้มสีสันย่อมได้ดังใจ แต่หากผ้านั้นมนมองมอมแมมสกปรก จะเติมสีขาวลงไปเท่าใดย่อมไร้ผล เกิดเป็นคนหากมีคุณธรรมเป็นที่ตั้งนับว่าประเสริฐสุด ที่กล่าวมาทั้งหมดเปรียบได้คล้ายจานจือ ตั้งแต่เด็กระกำลำบากอดอยากหิวโหย จำความได้ก็ไร้ซึ่งบิดอนมารดาอยู่ข้างกาย การที่ต้องพึ่งตัวเองเพื่อเอาตัวรอดเป็นการฝึกความอดทนไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค สวรรค์ไม่ทอดทิ้งคนดีได้ป้าเหนียวเก็บมาเลี้ยงดูอบรม ตั้งแต่เล็กต้องทำงานสารพัดไม่อาจเกียจคร้าน การตรากตรำทำงานหนักเป็นการเพาะสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแกร่ง ป้าหนิวสอนให้ช่วยงานเพื่อนบ้านโดยมิหวังสิ่งตอบแทน นั่นเป็นการปลูกฝังให้เด็กน้อยเป็นคนมีน้ำใจไม่เห็นแก่ตัว อีกทั้งยังรักษาสัจจะซื่อสัตย์เที่ยงตรง เช้านี้เจ้าโอสถสายรุ้งให้จานจือขึ้นเขาหาเก็บสมุนไพร เพื่อนำมาปรุงยาตัวหนึ่ง จานจือเร่งเร้าพลังในร่างพลางกระโดดทะยานใช้เพียงปลายเท้าสะกิดชะง่อนหิน หยิบยืมพลังขึ้นสู่ยอดเขาอย่างง่ายดายมิเปลืองแรงแม้แต่น้อยหากเป็นเมื่อการก่อนกว่าจานจือจะปีนป่ายขึ้นสู่ยอดเขาแห่งนี้ได้ ต้องใช้เวลาครึ่งค่อนวัน สิ้นเปลืองเรี่ยวแรงแทบหมดสิ้น มีหนำซ้ำยังเหนื่อยหอบเม็ดเหงื่อไหลโซมกายเปียกชุ่มไปหมดทั้งร่าง จานจือจดจำลักษณะของสมุนไพรได้อย่างแม่นยำ จึงใช้เวลาไม่นานนักก็เสาะพบสมุนไพรที่เจ้าโอสถสายรุ้งต้องการ ไม่รีรอรีบล้วงมีดพกเล่มเล็กจากดอกเสื้อออกมาตัดต้นสมุนไพรเหล่านั้นบรรจุใส่ห่อผ้า หลังจากนั้นจันจือใช้ท่วงท่ากระโดดไม่กี่คราก็พาร่างลงสู่เชิงเขาเบื้องล่างอย่างสวยงาม เมื่อมาถึงเชิงเขาเบื้องล่างจันจือรีบเดินทางกลับไปยังที่พักทันทีระหว่างทางก่อนบรรลุถึงที่พักราวครึ่งลี้ เหลือบแลเห็นเงาหลังของร่างคนผู้หนึ่ง มองเห็นไม่ถนัดชัดเจนนักพุ่งร่างออกจากที่นั่น จานจือจึงเร่งฝีเท้าติดตามไปเพื่อดูว่าตนเองตาฝาดไป หรือไม่ เพราะตั้งแต่เขาอาศัยอยู่ที่หุบเขาผีเสื้อ ที่ผ่านมามิเคยมีผู้ใดก้าวล่วงเข้ามาในบริเวณนี้แม้แต่ผู้เดียว มีแต่เพียงเจ้าโอสถสายรุ้งเท่านั้นที่เดินทางเข้าออกจากหุบเขาไป บางครั้งท่านเดินทางออกจากหุบเขาเป็นเวลา2 สัปดาห์ถึง1 เดือน ปล่อยให้จานจืออยู่ภายในหุบเขาฝึกฝนวิชาโดยลำพัง ท่านเจ้าโอสถสายรุ้งกล่าวกับจานจือแต่เพียงว่าท่านจะออกจากหุบเขาไปทำธุระประการหนึ่งเท่านั้นเอง จานจือสลัดศีรษะไปมาคิดว่าตนเองคงตาฝาดไปเองเมื่อไม่เห็นผู้ใด จึงหันหลังกลับเร่งฝีเท้าสู่ที่พัก เมื่อกลับมาถึงเห็นท่านเจ้าโอสถสายรุ้งยืนอยู่บริเวณลานกว้างด้านหน้าที่พัก ครั้นท่านเห็นเขากลับมาบอกให้เขานำสมุนไพรเข้าไปเก็บแล้วให้รีบออกมาพบท่าน จานจือรีบปฏิบัติตามโดยมิรอช้า เมื่อนำสมุนไพรไปเก็บอย่างด้านในเรียบร้อยแล้ว จานจือรีบก้าวเท้าออกมาใจหนึ่งใครเอ่ยถามท่านเจ้าโอสถสายรุ่ง ว่าท่านพบเห็นผู้ใดเข้ามาในหุบเขาผีเสื้อ หรือไม่ แต่อีกใจหนึ่งเกรงว่าท่านเจ้าโอสถจะหาว่าเขาตาฝาด ดังนั้นจานจือเก็บคำถามนั้นไว้พอดีท่านเจ้าโอสถสายรุ้งเอ่ยกล่าวขึ้นก่อนว่า จานจือเจ้าหายเหน็ดเหนื่อยแล้ว หรือไม่ วันนี้อาจารย์จะถ่ายทอดวิชาดาวดึงให้กับเจ้า วิชาชุดนี้รวบรวมเอาจุดเด่นของสี่ธาตุคือดินน้ำลมไฟเข้าด้วยกัน ถือว่าเป็นสุดยอดวิชาที่ปรมาจารย์บัญญัติขึ้น จุดเด่นของวิชานี้อาศัยความแข็งแกร่งดุดันของธาตุดิน และธาตุไฟ ผสานกับความอ่อนหยุ่นเยือกเย็นของธาตุน้ำและธาตุลม เจ้าจงตั้งใจจดจำกระบวนท่าให้ดี ที่ผ่านมา5 ปีจานจือปรับพื้นฐานกำลังภายในจนแข็งแกร่ง ทุกค่ำคืนก่อนเข้านอนจะนั่งโคจรพลังลมปราณภายใน ทุกเช้าเย็นจานจือฝึกกระบวนท่าพื้นฐานวิชาบูจนแตกฉาน ได้ยินว่าวันนี้เจ้าโอสถสายรุ้งจะถ่ายทอดสุดยอดวิชาของท่านให้กับเขา จึงรีบประสานมือขอบคุณเจ้าโอสถสายรุ่ง แล้วส่งเสียงกล่าวอย่างยินดีว่า ขอบคุณท่านอาจารย์ที่กรุณาสอนสั่ง ทราบว่าวิชาชุดนี้เป็นสุดยอดวิชาที่อาจารย์ห่วงแหน ถึงแม้ข้าพเจ้าจะยังไม่เคยชั่วโมงท่านแสดงกับตามาก่อน แต่พอจะคาดเดาได้ว่าต้องร้ายกาจลึกล้ำพิสดารอย่างแน่นอน ที่ท่านอาจารย์เหน็ดเหนื่อยอบรมศิษย์มา ก็เพื่อให้จานจือได้ดีไม่สร้างความเสื่อมเสียหน้าให้กับอาจารย์ เพื่อมิให้ท่านอาจารย์ผิดหวังข้าพเจ้าจะตั้งใจฝึกฝนอย่างเต็มความสามารถ เจ้าโอสถสายรุ้งเศร้าเยียเทียนเมื่อเห็นศิษย์ของตนรับปากอย่างแข็งขัน จึงเผยยิ้มอย่างพึงพอใจพร้อมกับเรียกจานจือให้เข้าไปใกล้ๆแล้วจึงเริ่มถ่ายทอดสุดยอดวิชาดาวดึงให้กับเขา วิชาดาวดึงมีอยู่ด้วยกัน9ท่า ในแต่ละท่าแปรเปลี่ยนได้12กระบวนท่า รวมเป็น108กระบวนท่าเพลงยุทธชุดนี้เน้นกำลังภายในเป็นหลักลมปราณต่อเนื่อง ทุกกระบวนท่าแข็งแกร่งดุดันผันแปรรวดเร็ว เน้นฝ่ามือเป็นหลักเท้าเป็นรอง เปลี่ยนรุกเป็นรับเปลี่ยนรับเป็นรุกได้อย่างแยบคาย หากฝึกสำเร็จสามารถโค่นต้นไม้ทลายหินผาได้โดยง่ายดายดังใจปรารถนาทำลายอาวุธได้สารพัดชนิดได้ในพริบตา อาจารย์จะเริ่มสอนท่าที่หนึ่งซึ่งเรียกว่าดาวเย้ยเดือนจานจือเจ้าตั้งใจดูให้ดี ท่าที่สองดาวเกลื่อนนภา ท่าที่สามดาวเคลื่อนเดือนคล้อย ท่าที่สี่ขยี้ดาวใต้แสงจันทร์ ท่าที่ห้าดาวทะยานฟ้า ท่าที่หก เจ้าโอสถสายรุ้งปากกล่าววาจา ฝ่ามือ และเท้าไร่รำขีดวาดกระบวนท่าให้จันจื้อดู ทุกท่วงท่ารวดเร็วดุดันผันแปรพิสดารในความดุดันเกรี้ยวกราดร้อนแรงแฝงความอ่อนหยุ่นเยือกเย็นตามกระบวนท่า จานจือชั่วโมงดูสายตาจับจ้องทุกท่วงท่าเคลื่อนไหวของเจ้าโอสถสายรุ้งโดยมิตกหล่น มองเห็นร่างของอาจารย์พลิ้วไหวไปมาคล้ายดังสายลมกลุ่มหนึ่งพัดหอบอยู่ไปมา ทุกครั้งที่เจ้าโอสถสายรุ้งวาดมือวางเท้าก้าวกระโดดเกิดเป็นเสียงหวืดหวือของฝ่ามือ และเท้าแหวกพุ่งฝ่าอากาศ สลับสับเปลี่ยนกับเสียงทึบๆหนักๆคลักเคล้ากันไปในเวลาเดียวกัน เจ้าโอสถสายรุ้งร่ายรำกระบวนท่าทั้งรวดเร็วทั้งรุนแรงดุดัน ทุกครั้งที่ท่านผลักฝ่ามือ หรือต่อยหมัดออกไป เกิดเป็นเสียงคร่านครืนดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมกันนั้นรอบกายยังก่อเกิดเป็นพลังไร้สภาพมวลตัวเป็นเส้นสาย เคลื่อนย้ายตามท่วงท่าการวาดมือวางเท้าทำเอาเศษกิ่งไม้ใบหญ้าปลิดปลิวกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ จนกระทั่งมาถึงท่าสุดท้ายเรียกว่าย้ายเดือนดับตะวันผันจักรวาล รอบด้านเกิดเป็นกลุ่มพลังกระแทกสะท้อนย้อนไปมา เสียงตูมตามต้นไม้ด้านข้างหักโค่นล้มลงเมื่อสิ้นเสียง พร้อมกับหินผาขนาดใหญ่ที่อยู่ถัดไปแตกละเอียดปลิวว่อนกระเด็นไปทั่วสี่ทิศแปดทาง เมื่อเจ้าโอสถสายรุ้งร่ายรำกระบวนท่าแล้ว สั่งให้จันจือร่ายรำให้ท่านดู เขามิรอช้าก้าวออกมาพร้อมกับร่ายรำกระบวนท่าที่เห็นมาอย่างคล่องแคล่ว ทุกกระบวนท่าของอาจารย์จดจำแม่นยำมิผิดพลาด คล้ายกับสวรรค์ส่งเขามาเพื่อเป็นผู้กล้าฝึกวิชาบูก็มิปาน จานจือฝึกฝนอยู่หนึ่งชั่วยามหนึ่งชั่วยามมี2 ชั่วโมงในหนึ่งวันมี12 ชั่วยาม หลังจากนั้นเจ้าโอสถสายรุ้งเรียกเขามานั่งลงตรงแผ่นหินราบเรียบแผ่นหนึ่ง แล้วชี้แนะเคล็ดการเคลื่อนย้ายจุดชีพจรให้จานจือท่องจำ พร้อมกับอธิบายเคล็ดวิชาดาวดึงอย่างละเอียด จานจือเป็นคนหัวไวเฉลียวฉลาดท่องเพียงแค่2 เที่ยว ก็จดจำได้ขึ้นใจพร้อมกับเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของเคล็ดวิชาไม่ยากเย็น เจ้าโอสถสายรุ้งบอกให้จานจือทำความเข้าใจกับเคล็ดการเปลี่ยนแปลงให้ดี เมื่อเขาเข้าใจทะลุปรุโปร่งแล้วต่างกลับเข้าที่พัก หลังจากรับประทานอาหารเย็นแล้ว เจ้าโอสถสายรุ้งบอกกล่าวต่อจานจือว่า พรุ่งนี้เช้าท่านจะเดินทางออกจากหุบเขาผีเสื้อ ท่านจะต้องไปทำธุระอีกหลายประการ ก่อนที่จะไปงานชุมนุมชาวยุทธที่เส้าหลินอีก6 เดือนข้างหน้า เจ้าโอสถสายรุ้งบอกว่าจะล่วงหน้าไปก่อน อีกทั้งยังต้องเสาะหาสหายหลายคนของท่าน สั่งกำชับให้จานจือฝึกปรือวิชาอยู่ในหุบเขา หลังจากวันนี้อีก 4-5 เดือนให้เขาเดินทางออกจากหุบเขาผีเสื้อ แล้วนัดพบเจอกันที่โรงเตี้ยมต้าเหอชุนในนครหลวงลั่วหยาง เมื่อสั่งจานจือพร้อมนัดหมายวันเวลา และสถานที่เรียบร้อยแล้ว เจ้าโอสถสายรุ้งบอกให้เขาเข้านอนพักผ่อน ท่านเองจะไปเก็บเสื้อผ้าสัมภาระแล้วเข้านอนเช่นกัน จานจือตอบรับคำอย่างมั่นมอแล้วแยกย้ายกลับห้องพัก หลังจากทำธุระส่วนตัวแล้วเรียบทิ้งตัวลงนอน ในใจกลับอดตื่นเต้นมิได้ที่จะกลับไปจงหยวนบ้านเกิดอีกครั้ง จานจือตั้งใจไว้ว่าเมื่อเดินทางไปถึงก่อนอื่นจะต้องกลับไปหมู่บ้านเย้ยอรุณ เพื่อกราบเคารพหลุมศพมารดาบุญธรรม ที่ผ่านมาเขาไม่เคยลืมบุญคุณ และความรักของมารดาบุญธรรมที่มีต่อตนเอง หากวิญญาณท่านรับรู้คงปลาบปลื้มยินดีกับเขา ที่วันนี้จานจือไม่ลำบากและยังมีความสำเร็จขั้นหนึ่ง ตั้งใจว่าจะไปบอกต่อหน้าหลุมฝังศพว่าเขาจะแก้แค้นคนชั่ว3 คนที่ทำร้ายท่าน เพื่อให้วิญญาณของท่านไปสู่ปนภพอย่างสงบ ก่อนจะหลับไหลจานจือกลับนึกถึงใบหน้าดุดัน และดวงตาเจ้าเล่ห์คู่หนึ่งขึ้นมาอีกครั้ง การกลับไปจงหยวนครานี้จะเจอคนผู้นานอีก หรือไม่ คิดถึงตอนนี้ก็หลับไหลไปอย่างสุขใจ สำนักมารสวรรค์ตั้งอยู่ด้านหนึ่งของเขาหมางซาน เจ้าสำนักเป็นสตรีนามเหยาสระเอยิยะเหยียนฉายานางมารเยือกเย็น บุรุษหนุ่มสำอางซึ่งเคยปรากฏตัวหลายครั้ง แท้จริงเป็นสตรีหาใช่บุรุษไม่ นางเป็นทายาทของสำนักมารสวรรค์นามเหยาสระเอยี่ยนผิง มีฐานะเป็นนายน้อยแห่งสำนักมารแห่งนี้ เป็นบุตรีของนางมารเยือกเย็นเหยาสระเอยียะเหยียนนั่นเอง ส่วนอีกคนที่เคยปลอมเป็นแม่ชีร่วมกับนางมารเยือกเย็น มีนามว่าอังเซียเปาเป็นผู้ซึ่งทำหน้าที่เป็นกุนซือของสำนักมารสวรรค์ เป็นผู้ช่วยอันเข้มแข็งของเจ้าสำนักมารแห่งนี้ นางมารเยือกเย็นรักใคร่อังเซียเปาดุจน้องสาว ส่วนนายน้อยเหยาสระเอยี่ยนผิงนับถือนางเป็นดังน้าสาวเช่นกัน วันนี้นางมารเยือกเย็นเหยาสระเอยียะเหยียน อยู่ในชุดยาวสดใสสีแสแถบม่วง สวมทับด้วยเสื้อคลุมสีแดงเพลิง ร่างสูงระหงองค์เอวได้สัดส่วนดูมีสง่าราศีแต่สีหน้ากลับเยือกเย็นไร้เรื่องราว อายุประมาณ 40 เศษแต่ยังดูเปล่งปลั่งผิวพรรณยังเต่งตึงมีหย่อนยาน แสดงว่านางมารเยือกเย็นคงดูแลตนเองเป็นพิเศษ หรือไม่ก็ฝึกวิชามารจนทำให้ผิวหนังไม่เหี่ยวย่น ส่วนอั้งเซียเปาแต่งชุดสีเทาเข้ม อายุราว 40 ปีวันนี้ทั้งคู่สลัดคราบนางชีออกจนหมดสิ้น เหลือเวลาอีกเพียง2 เดือนก็จะถึงวันชุมนุมชาวยุทธที่เส้าหลิน ทั้งสองจึงกลับมายังที่ตั้งของสำนักมารสวรรค์ เพื่อมากำหนดแผนการกันอีกที ก่อนหน้านั้นทั้งคู่ปลอมเป็นแม่ชีออกไปก่อกวนยุทธภพทำให้ชาวยุทธเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนของอารามอเทลตา จนมีบรรดาชาวยุทธมากมายบุกรุกขึ้นไปยังอารามอเทลตา แต่ไม่สามารถบุกขึ้นไปได้ถูกนางชีในอารามสกัดขัดขวาง ด้วยแม่ชีทุกนางต่างมีฝีมืออันร้ายกาจน่ากลัว จนผู้บุกรุกไม่สามารถทำอะไรได้แม้แต่ปลายขน ชาวยุทธทุกคนที่บุกขึ้นไปพบแต่เพียงแม่ชี8นางเท่านั้น หาได้พบกับนางชีเทวราชชีโสเจ้าสำนักไม่ สาเหตุที่นางชีเทวราชชีโสมิได้ออกมา เนื่องจากนางเก็บตัวอยู่ในอารามซึ่งเป็นห้องลับฝึกวิชาก้าวชโลธรขั้นสุดท้าย เหลือเวลาอีกเพียง1 เดือนนางก็จะฝึกสำเร็จแล้ว คิดว่าก่อนถึงวันชุมนุมชาวยุทธที่เส้าหลินนางชีเทวราชชิโสต้องออกมาตอบโต้ชาวยุทธอย่างแน่นอน นางมารเยือกเย็นเหยาสระเอยียะเหยียนนั่งอยู่บนเก้าอี้นวมบุด้วยขนเตียวนุ่มนิ่มสีขาว โดยมีเหยาสระเอยี่ยนผิงนั่งอยู่ไม่ห่าง ด้านข้างยืนอยู่ด้วยอังเซียเปา ด้านหน้าห่างออกไปราว 5-6 วายืนอยู่ด้วยผู้คน10 กว่าคนล้วนแล้วแต่เป็นมือดีของสำนักมารสวรรค์15 ปีที่ผ่านมานี้แม้สำนักมารสวรรค์จะไม่เคยปรากฏตัวต่อยุทธภพแต่นางมารเยือกเย็นได้วางคนไว้ตามสถานที่ต่างๆ และส่งข่าวคราวกลับมาจากทั่วสารทิศทุกอย่างล้วนเป็นความลับสุดยอด ส่วนนายน้อยเหยาสระเอยี่ยนผิงวันนี้อยู่ในชุดรัดกุมสีขาวสลับดำ รวบผมตึงสวมรัดเกล้าสีเงินไว้กึ่งกลางศีรษะ ถึงแม้จะเป็นสตรีแต่นางชื่นชอบการแต่งกายเช่นบุรุษมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่นางออกท่องเที่ยวยุทธภพมิเคยแต่งกายเช่นสตรีแม้แต่ครั้งเดียว ด้านนิสัยใจคอเหยาสระเอยี่ยนผิงด้วยความเยือกเย็นเจ้าเล่ห์มาจากนางมารเหยาสระเอยียะเหยียน แต่อีกด้านหนึ่งนางกลับมีความคิดเป็นของตนเอง และกระทำการใดโดยไม่ยอมให้ผู้ใดขัดใจ แม้แต่มารดาของนางเอง เยาสระเอยี่ยนผิงด้านรูปโฉมนงพรรณของนางหากนางแต่งกายเป็นสตรีคิดว่าในใต้หล้ายากหาผู้ใดงามเทียบเปรียบได้ความงามของนางดุจดังเทพธิดาเหินลงมาจากสวงสวรรค์ก็มีปานรูปร่างของนางอ่อนแอนอรชรดูระหงผิวขาวนวลเนียนผุดผ่องอมชมพูเปล่งปลั่งสวดทรงองค์เอวได้สัดส่วนส่วนไหนควรเว้าก็เว้าส่วนไหนควรนูนก็นูนไร้ที่ติวงพักเรียวรีดังไข่หงขนงวงคิ้วเรียวโกงโค้งปานวงจันเดือนเสี้ยวสองเนสกลมโตดำคลับภายใต้แผงขนหนางอนอย่างตั้งใจจมูกเรียวโด่งรับกับริมฝีปากบางอุบอิ่มระเรื่อยามแย้มยิ้มพรายเผยเห็นฟันซี่ขาวดังไข่มุกเรียงร้อยอย่างเป็นระเบียบแต่ด้านพลังฝีมือนับว่าร้ายกาจนัก บางครั้งนางเกิดมีความเห็นขัดแย้งกับนางมารเยือกเย็นแต่ก็ได้อังเซียเปาคอยไกล่เกลี่ยให้ระหว่างแม่ลูกเยาสระเอยี่ยนพิงนางจะขัดคำสั่งของมารดาหากคำสั่งนั้นนางเห็นว่าไม่ถูกต้องแต่ถึงเช่นไรเหยาสระเอยี่ยนผิงก็เป็นทายาทของสำนักมารสวรรค์เรื่องราวที่นางออกไปกระทำล้วนส่งผลดีให้กับสำนักมารแห่งนี้ ครั้งก่อนนางได้รับคำสั่งให้ติดตามสองเฮียมวยแซ่เฟิงเงินแต่เมื่อไปถึงหุบเขาผีเสื้อกลับหาเส้นทางเข้าหุบเขาไม่เจอจึงได้ล่าถอยกลับมาบัดนี้ก็ล่วงเลยผ่านไป5 ปีกว่าแล้วทุกครั้งที่นางออกไปก่อกวนชาวยุทธสร้างเรื่องราวมากมายให้ยุทธภพปั่นป่วนวุ่นวายด้านหนึ่งนางกลับสหาคนผู้หนึ่งเป็นเด็กหนุ่มธรรมดาไร้วรยุทธ์นางเองยังไม่ทราบว่านางต้องการสหาเขาเพื่ออะไรคิดแต่เพียงอยากทราบว่าเด็กหนุ่มผู้นั้นอยู่ที่ใดทำสิ่งใดอยู่หรือว่าถูกสองเทวทูตซ้ายขวาฆ่าตายไปแล้วก็อาจจะเป็นไปได้ เมื่อครั้งที่เหยาสระเอยี่ยนผิงพร้อมกับมารดาและอังเซียเปากลับจากกังหนำพ่อกลับมาถึงสำนักมารสวรรค์นางมารเยือกเย็นได้สอบถามนางว่าที่ให้ออกติดตามร่องรอยของพี่น้องแซ่เฟินได้เบาะแสอะไรบ้าง เหยาสระเอยี่ยนผิงตอบกลับไปว่าข่าวที่นางทราบมาล้วนไม่อาจรอดพ้นหูตากองค์นางมารเยือกเย็นนางกล่าวว่าส่วนใหญ่นางจะออกไปหาความสำราญสนุกสนานเสียมากกว่าครั้งแรกก็เข้าไปในงานอวยพรของหลิวซุ่นกงกงโดยมิได้รับเทียบเชิญบังเอิญคืนนั้นเกิดมีคนถูกฆ่าตายภายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าของหลิวซุ่นกงกง คืนนั้นก่อนที่นางจะเรนกายออกมาจากหมู่ตึกกระเรียนฟ้านางพบเห็นคนชุดดำผู้หนึ่งปิดหน้าปิดตามิดชิดมิได้พกพาอาวุธเห็นมันผู้นั้นซ่อนตัวอยู่ในซอกหนึ่งซึ่งเป็นมุมมืดด้วยนางกลัวฐานะที่แท้จริงของตนจะถูกผู้คนพบเห็นจึงมิได้สนใจรีบเร้นกายจากมาภายหลังถึงทราบข่าวว่ามีคนตายในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าคิดว่าคนชุดดำผู้นั้นต้องเป็นคนลงมือแน่นอน เมื่อนางเล่าเรื่องที่เกี่ยวกับคนชุดดำในหมู่ตึกกระเรียนฟ้าให้นางมารเยือกเย็นและอังเซียเปาฟังนางมารเยือกเย็นสันนิษฐานว่าอาจเป็นบุคคลเดียวกับที่นางพบเจออย่างเนินเสือดาวก็เป็นได้กระทั่งบัดนี้นางให้คนออกสืบหาคนผู้นี้แต่ก็ยังไร้วี่แววกลับมา หลังจากออกจากหมู่ตึกกระเรียนฟ้าเหยาสระเอยี่ยนผิงเดินทางไปยังหมู่บ้านเย้ยอรุณตามคำสั่งของนางมารเยือกเย็น นางปลอมเป็นบุรุษชุดดำไปพบกับคนผู้หนึ่งซึ่งเคยมาพบกับมารดาที่สำนักมารสวรรค์อยู่บ่อยครั้ง แต่กระทั่งบัดนี้เหยาสระเอยี่ยนผิงกลับไม่เคยเห็นใบหน้าของคนผู้นั้นเลยแม้แต่ครั้งเดียว เนื่องจากทุกครั้งที่เจอคนผู้นั้นจะปิดบังใบหน้าอำพรางตลอดเวลานั่นเอง นางเคยสอบถามมารดา แต่คำตอบที่ได้กลับบอกว่าสักวันนางจะทราบเอง รู้แต่เพียงว่าเป็นคนที่ร่วมแผนการยึดครองยุทธภพของนางมารเยือกเย็นก็เพียงพอ ดังนั้นนางจึงไม่ซักถามอีก คืนที่นางไปพบกับอาวุโสชุดดำผู้นั้นบริเวณหมู่บ้านเย้ยอรุณ พอดีนางพบเจอกับสองเฮียมุ้ยแซ่เฟิงเงินและแอบฟังการสนทนาของทั้งคู่ หลังจากนั้นมีกลุ่มคนมุ่งมาจึงแยกย้ายกับคนชุดดำผู้นั้นกลับมายังสำนักมารสวรรค์เขาหมางซาน คนชุดดำผู้นั้นแม้แต่ชื่อแซ่เหยาสระเอยี่ยนผิงก็มิทราบ มารดาของนางให้เรียกแต่เพียงว่าท่านอาวุโสนางก็เรียกเช่นนั้นเรื่อยมา เมื่อ2 เดือนก่อนคนผู้นั้นก็เดินทางมายังสำนักมารสวรรค์เพื่อพบกับนางมารเยือกเย็นอีกพร้อมกันสนทนากันอยู่นาน ส่วนเรื่องราวของยาเก้าพิษกรอนวิญญาณที่นางได้รับคำสั่งจากมารดา ให้ติดตามเฮียมุ้ยแซ่เฟิ่นไปนั้น นางได้เล่าเรื่องราวให้นางมารเยือกเย็นทราบโดยละเอียดแต่ตั้งใจข้ามเรื่องที่นางได้ช่วยเหลือเด็กหนุ่มผู้หนึ่งเอาไว้ นางเห็นว่าไม่มีอะไรสำคัญต่อนาง และมารดา เด็กหนุ่มไร้วรยุทธ์ผู้หนึ่งไม่ส่งผลกระทบต่อแผนยึดครองยุทธภพที่จริงแล้วนางมิได้ตั้งใจช่วยเหลือเขาด้วยซ้ำแต่เป็นเพราะต้องการก่อกวนสองเทวทูตซ้ายขวาเจียฮุย และเจียจิ้งนั่นเอง ที่น่าแปลกหลายปีมานี้นางกลับนึกถึงใบหน้าของเด็กหนุ่มผู้นั้นขึ้นมาอยู่บ่อยๆ อีก2 เดือนการชุมนุมชาวยุทธที่เส้าหลินจะมาถึง วันนี้นางมารเยือกเย็นเลยเรียกระดมหัวหน้าสาขาต่างๆเข้ามาพบ เพื่อบอกเล่าแผนการสำหรับก่อกวนงานชุมนุมชาวยุทธ การคัดเลือกผู้นำชาวยุทธครั้งนี้มิได้มีข้อห้ามว่าไม่ให้สำนักมารเข้าร่วมงานชุมนุม ดังนั้นนางมารเยือกเย็นจึงเตรียมการสำหรับการไปเส้าหลินในครั้งนี้ นางมารเยือกเย็นเองนางต้องการทราบเบาะแสของผู้ที่ใช้ฝ่ามือลึกลับฆ่าคนเช่นกัน แม้เป็นผลดีต่อนางที่ฝ่ามือลึกลับนั้นลงมือฆ่าบรรดาชาวยุทธโดยนางมิต้องลงมือเอง แต่ถึงกระนั้นนางย่อมต้องการรู้ตัวว่าเจ้าของฝ่ามือลึกลับนั่นเป็นใคร เพื่อที่จะได้ไม่เป็นก้างชิ้นใหญ่ขวางแผนการของตน ที่ผ่านมาชาวยุทธยกย่องให้เจ้าอาวาสแห่งวัดเส้าหลินดำรงตำแหน่งผู้นำชาวยุทธชั่วคราว แต่อีก2 เดือนข้างหน้าจะได้ทราบว่าผู้ใดมีคุณสมบัติเป็นผู้นำชาวยุทธคนต่อไป ถึงแม้ชาวยุทธและราชสำนักต่างร่วมมือกันสืบหาฝ่ามือลึกลับ กระทั่งบัดนี้ยังมืดดำบอดสนิทมิมีสิ่งใดคืบหน้า ยังดีที่ว่าช่วงนี้คนลึกลับผู้นั้นมิได้ลงมือเข็นฆ่าผู้ใดอีก วันนี้นางมารเยือกเย็นสอบถามสายของนางที่ได้วางไว้ตามที่ต่างๆ ว่าได้เบาะแสของผู้ที่ใช้ฝ่ามือลึกลับนี้บ้าง หรือไม่คำตอบที่ได้ทุกคนต่างตอบตรงกันว่าไม่ได้เบาะแสเกี่ยวกับบุคคลที่ใช้ฝ่ามือลึกลับนี้เลย เมื่อเป็นเช่นนั้นนางจึงให้ทุกคนออกไปจากห้องโถง บอกว่าก่อนพลบค่ำค่อยเรียกพบอีกครั้งหนึ่ง ที่หลงเหลืออยู่2 คนก็คือเหยาสระเอยี่ยนผิงกับอั้งเซี่ยเปา นางมารเยือกเย็นกล่าวกับทั้งสองว่า มันเป็นใครกันที่ใช้ฝ่ามือนี้ จริงๆแล้ววิชาฝ่ามือนี้ได้หายสาบสูญไปจากยุทธภพนานหลายปีแล้ว คิดไม่ถึงกลับมีคนใช้วิชาฝ่ามือนี้ฆ่าคนได้อีก ยิ่งขบคิดข้ายิ่งคิดไม่ออก หากยังไม่ทราบว่ามันเป็นใครข้าไม่อาจนิ่งนอนใจได้ อังเซียเปาซึ่งยืนอยู่ด้านข้างได้ยินนางมารเยือกเย็นเอ่ยถึงฝ่ามือลึกลับว่าได้หายสาบสูญไปจากยุทธภพหลายปีแล้ว ดังนั้นพอคาดเดาได้ทันทีว่านางคิดบอกเล่าเรื่องราวที่มาของฝ่ามือนี้ให้เหยาสระเอยี่ยนผิงได้รับทราบนั่นเอง ส่วนนางเคยได้ฟังมาแล้วจากการบอกเล่าของนางมารเยือกเย็น ครั้งที่ทั้งสองปลอมเป็นนางชีที่ริมทะเลสาบตงถิง ท่านเจ้าสำนักกล่าวถึงฝ่ามือนี้ นอกจากท่านแล้วยังมีผู้ใดเคยพบเห็นวิชาฝ่ามือนี้อีก หรือไม่ ถึงเวลานี้แล้วอย่าได้ปิดบังอำพราง ตอนนี้นายน้อยอยู่ด้วยที่นี่ท่านก็บอกเล่าความเป็นมาให้นางได้รับทราบด้วยจะเป็นการดี เหยาสระเอยี่ยนพิงนางเองกำลังจะเอ่ยถามมารดาเช่นกัน พอดีอังเซียเปาเอ่ยถามขึ้นก่อน นางตั้งใจจะสอบถามมารดาอยู่หลายครั้งเกี่ยวกับเรื่องนี้ พอได้โอกาสในครั้งนี้จึงหันไปทางมารดาพร้อมกล่าวว่า นั่นสิท่านแม่ ไม่เพียงแต่ท่านน้าที่ต้องการทราบ ข้าพเจ้าเองก็ต้องการทราบเช่นกัน ว่าฝ่ามือลึกลับนั้นมีที่มาเช่นไร ถึงได้ร้ายกาจนักฆ่าคนตายภายในฝ่ามือเดียว โดยไม่ทิ้งร่องรอยบาดแผล แต่อวัยวะภายในกลับละเอียดไม่มีชิ้นดี นางมารเยือกเย็นหันไปทางอั้งเซียเปากับเหยาสระเอยี่ยนผิง พร้อมกับเอ่ยถามเหยาสระเอยี่ยนผิงว่า สระเอยี่ยนผิง วิชาฝ่ามือนี้เกี่ยวข้องกับบทกลอนบทหนึ่ง ที่มารดาชอบท่องให้เจ้าฟังอยู่บ่อยๆ เจ้ายังจดจำได้ หรือไม่ พอได้ยินมารดากล่าวถามถึงบทกลอนบทหนึ่งเหยาสระเอยี่ยนผิงจึงนึกได้ในทันทีเพราะนางมารเยือกเย็นมักจะท่องบทกลอนบทนี้อยู่บ่อยๆ แต่ทุกครั้งที่นางท่องบทกลอนบทนี้จะมีท่าทีโกรธเกรี้ยว คล้ายเกลียดแค้นชิงชังผู้หนึ่งผู้ใดอยู่ก็มีปาน จึงรีบกล่าวขึ้นว่า จำได้สิท่านแม่ ในเมื่อท่านชอบท่องบทกลอนบทนี้ให้ข้าพเจ้าฟังอยู่บ่อยๆ สระเอยี่ยนผิงจะท่องให้ท่านแม่ฟังว่าถูกต้อง หรือไม่ กล่าวจบคำเหยาสระเอยี่ยนผิงท่องบทกลอนบทหนึ่ง ให้แก่มารดากับอั้งเซียเปาฟัง หมื่นเทพไร้รำเป็นท่วงท่าหมื่นวิชาใต้ล่าหาเทียมเท่าหมื่นกระบี่หมื่นกระบวนล้วนดูเบาหมื่นใดไหนเล่าเทียบเท่าหมื่นเทพ เหยาสระเอยี่ยนผิงท่องบทกลอนออกไปจำได้ว่ายามใดที่มารดาท่องบทกลอนบทนี้ นางจะมีอารมณ์แปรปรวนหวนนึกถึงความหลัง คล้ายกับเจ็บแค้นชิงชังผู้หนึ่งผู้ใดอยู่มิคลายเหยาสระเอยี่ยนผิงนางเองเคยสอบถามมารดาอยู่หลายครั้ง ถึงบทกลอนบทนี้ว่ามีความเกี่ยวข้องกับผู้ใด นางไม่เคยตอบคำถามนี้ได้แต่ทอดถอนใจ แล้วสั่งห้ามว่าอย่าเอ่ยถึงเรื่องนี้อีก ใครกันเป็นที่มาของฝ่ามือลึกลับนี้ หากข้าพเจ้าคาดเดามิผิดคงเป็นยอดคนผู้หนึ่งถูกต้อง หรือไม่ เยาสระเอยี่ยนผิงกล่าวคาดเดา นางมารเยือกเย็นเงียบงันไปชั่วขณะ ก่อนจะตอบคำถามนางว่า ถูกแล้วเป็นยอดคนผู้หนึ่ง เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งไม่เป็นสองในยุคนั้น แต่เกิดเรื่องราวมากมาย มารดาไม่สะดวกที่จะเอ่ยถึง ยอดคนผู้นั้นได้อำลาโลกนี้ไปเนิ่นนาน10 กว่าปีแล้ว แต่ครั้งมีชีวิตไม่ยอมถ่ายทอดวิชาฝ่ามือนี้ให้กับผู้ใด แม้แต่ศิษย์ของตนเองทั้ง5คนยังไม่ยกเว้น ปล่อยให้วิชาฝ่ามือนี้สูญหายสาบสูญไป10 กว่าปี พอมีคนถูกสังหารภายใต้วิชาฝ่ามือนี้ คิดแล้วมืดแปดด้านว่าผู้ใดกัน ที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาฝ่ามือร้ายกาจนี้ นางมารเยือกเย็นแสดงท่าทีโกรธขึ้นเมื่อเอ่ยถึงยอดคนผู้นั้น นางหยุดวาจาครู่หนึ่งก่อนกล่าวต่อว่า ยอดคนผู้นั้นเพียงบอกกับศิษย์ทั้งห้าว่า วิชาฝ่ามือท่านี้โหดเหี้ยมอำมหิตชั่วร้าย หากผู้ฝึกปราศจากจิตสำนึก ไร้ซึ่งคุณธรรมฝึกแล้วอาจจะกลายเป็นมันได้ จึงมิยอมถ่ายทอดให้กับศิษย์ผู้ใด เพียงแต่บันทึกไว้บนจีวรผืนหนึ่งซึ่งห่มอยู่บนร่างของหลวงจีนแห่งวัดเส้าหลิน แต่มันได้สูญหายไปเนิ่นนานแล้วพร้อมกับร่างของหลวงจีนท่านนั้น ภายใต้หน้าผาเทพนิรันดร์เขาหมื่นเซียน นึกไม่ถึงบัดนี้กลับมีคนตายภายใต้วิชาฝ่ามือนี้ ข้าเองก็นึกไม่ออกว่าเป็นฝีมือผู้ใด นางกล่าวเพียงเท่านี้มิได้เล่ารายละเอียดเพิ่มเติมอีก ทั้งสองก็ไม่อยากสักถามเพราะเห็นสีหน้าของนางมารเยือกเย็นแสดงอาการเกรี้ยวกราดออกมา ทั้งสองจึงได้เปลี่ยนเรื่องสนทนาเพื่อมิให้นางมารเยือกเย็นโกรธแค้นมากไปกว่านี้ รอให้นางใจเย็นลงแล้วค่อยสอบถามรายละเอียดดูอีกที เมื่อนางมารเยือกเย็นมีท่าทีดีขึ้น นางจึงกล่าวกับเหยาสระเอยี่ยนผิงว่า นับไปก็เหลือเวลาอีกเพียง6 เดือนการชุมนุมชาวยุทธก็จะจัดขึ้นที่เส้าหลิน ครั้งนี้ข้าคิดว่าจะต้องมีบรรดาชาวยุทธมากมายต่างเดินทางมาร่วมงานสระเอยี่ยนผิงเจ้าเองก็เพิ่งออกท่องยุทธภพได้ไม่นาน ทางด้านสติปัญญากับวรยุทธ์ข้าไม่ค่อยห่วงเจ้าเท่าใดนัก กลัวแต่เจ้าจะลงกลพวกฝ่ายธรรมะที่ร่วมมือกัน ถึงตอนนั้นเจ้าอาจเพลียงพล้ำได้ ในยุทธภพไม่มีผู้ใดรู้จักเจ้า อีกทั้งไม่ทราบว่าเจ้าเป็นทายาทของสำนักมารสวรรค์ มารดาจึงต้องการให้เจ้าออกเดินทางไปก่อนล่วงหน้า แล้วค่อยพบกันในวันชุมนุมเจ้าจะได้หาประสบการณ์ไปด้วย พร้อมกับสืบข่าวไปด้วยว่าแต่ละสำนักมีการเคลื่อนไหวไปถึงไหน เยาสระเอยี่ยนพิงนางเองชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยวโดยลำพังอยู่แล้ว เมื่อได้ยินมารดาบอกให้ตนเดินทางล่วงหน้าไปก่อนก็ย่อมประเสริฐ นางจะได้ท่องเที่ยวให้สนุกสนานสร้างเรื่องราว เพราะตั้งแต่เด็กนางก็ถูกมารดากักตัวอยู่แต่ในสำนัก มารดานางเองก็เก็บตัวไม่ออกไปสู่ยุทธจักรเช่นกัน จวบจนเหยาสระเอยี่ยนผิงอายุย่างเข้า15 ปี มารดาจึงอนุญาตให้ออกไปท่องเที่ยว บัดนี้นางอายุย่างเข้า20 ปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่นางออกไปจะต้องทำงานด้วยเรื่องหนึ่งให้สำเร็จ เหยาสระเอยี่ยนผิงเป็นคนเฉลียวฉลาดเจ้าเล่ห์มักทำงานที่ได้รับมอบหมายสำเร็จด้วยระยะเวลาอันสั้น จึงมีเวลาท่องเที่ยวหาประสบการณ์ ถึงแม้นางจะมีนิสัยดุร้ายคล้ายบุรุษ แต่แท้จริงแล้วนางยังมิเคยลงมือฆ่าคนจริงแม้แต่คนเดียว ครั้งก่อนนางเพียงแค่ข่มขู่จานจือไปว่า ผู้ใดก็ตามที่รู้จักชื่อนางล้วนต้องตาย ความจริงยังมิมีผู้ใดตายภายใต้น้ำมือนางมาก่อน เหยาสระเอยี่ยนผิงจึงรับปากกับมารดา พร้อมกับกล่าวกับอั้งเซียเป้าว่า ข้าพเจ้าสระเอยี่ยนผิงรับปากท่านแม่ ไว้ข้าพเจ้าจะคอยต้อนรับท่านแม่ และท่านน้าในวันชุมนุมชาวยุทธข้าพเจ้าขอล่วงหน้าไปก่อน แต่ครั้งนี้สระเอยี่ยนผิงมีเรื่องหนึ่งที่จะขอต่อท่านแม่ ไม่ทราบว่ามารดาจะยินยอม หรือไม่ เจ้าจะร้องขอสิ่งใดต่อมารดา ที่ผ่านมาเจ้าไม่เคยร้องขอสิ่งใดมาก่อน หากเจ้าต้องการมีหรือที่มารดาจะปฏิเสธนางมารเยือกเย็นกล่าวตอบ ครั้งนี้ข้าพเจ้าจะขอคนจากท่านแม่สัก3 คนจะได้ หรือไม่สระเอยี่ยนผิงส่งเสียงกล่าวตอบมารดา ขอคนเพียงแค่3 คน ทุกครั้งเจ้ามักเดินทางลำพังไฉนครั้งนี้จึงอยากได้คนร่วมเดินทางขึ้นมาละ หรือว่าเจ้ามีแผนการใดอยู่ในใจ เอาเถอะมารดาจะไม่ถามว่าเจ้าจะนำคนไปเพื่อการใด คนในสำนักมารสวรรค์มีมากมายสระเอยี่ยนผิงเจ้าต้องการผู้ใดร่วมทางไปกับเจ้านางมารเยือกเย็นกล่าวถามสระเอยี่ยนผิง สระเอยี่ยนผิงคล้ายกับมีรายชื่ออยู่ในใจแล้ว ไม่ต้องขบคิดก็รีบกล่าวตอบมารดาไปว่า ผู้ที่ลูกต้องการ3 คนคือ มารนภากับมารทุลี และมาจิ้งเถา ท่านแม่อนุญาตได้ หรือไม่3 คนที่เจ้ากล่าวถึงล้วนเป็นมือดี แต่3 คนที่เจ้ากล่าวล้วนเป็นคนที่มารดาไว้วางใจ และเป็นคนที่เจ้าให้ความสนิทสนมมากกว่าทุกคนในสำนัก เอาเถอะในเมื่อเจ้าต้องการ3 คนนี้มารดาก็จะอนุญาต แล้วเจ้าจะออกเดินทางเมื่อใด นางมารเยือกเย็นกล่าวว่า3 คนที่สระเอยี่ยนผิงต้องการล้วนเป็นมือดี และไว้วางใจ ดังนั้นนางจึงอนุญาต และกล่าวถามสระเอยี่ยนผิงว่าจะออกเดินทางเมื่อใด พรุ่งนี้เช้าตรู่ข้าพเจ้าจะออกเดินทางเลย ส่วน3 คนนั้นเดี๋ยวสระเอยี่ยนผิงจะเป็นคนไปบอกกล่าวกับพวกเขาเอง เช่นนั้นข้าพเจ้าขอตัวไปเตรียมข้าวของ และสัมภาระก่อน ท่านแม่กับท่านน้าโปรดถนอมตัวด้วย แล้วค่อยพบกันในงานวันชุมนุมชาวยุทธที่เส้าหลิน กล่าวจบเดินออกจากห้องโถงไป พ่อกลับเข้าห้องพักเตรียมข้าวของสัมภาระที่จำเป็น รู้สึกดีใจจนบอกไม่ถูกงานชุมนุมชาวยุทธหากสองเฮียมวยแซ่เฟิ่นมาร่วมงาน บางทีอาจได้ข่าวคราวของคนที่นางต้องการสหา แต่ความคิดหนึ่งนางกลับคิดว่าจะสหาเขาไปเพื่อสิ่งใด เขาจะเป็นตายร้ายดีไม่เห็นจะเกี่ยวข้องกับนาง บุรุษชาวบ้านทึมทึมโง่โง่วิทยายุทธก็ไม่มีติดตัว แม้นได้เจอกับเขาจริงๆอาจจะช่วยสอนให้ท่าสองท่าไว้หลอกตาผู้คน ยามขับขันจะได้เอาตัวรอด คิดไปคิดมาสระเอยี่ยนผิงนางรู้สึกสับสนบอกไม่ถูก นางเป็นอะไรไปแล้วสระเอยี่ยนผิงผู้แข็งแกร่งห้าวหาญเยี่ยงบุรุษไฉนเมื่อนึกถึงใบหน้าของบุรุษสภาพดังยาจกขอทานผู้นั้นไฉนทำให้นางสับสนวุ่นวายใจถึงเพียงนี้ หยกเหินลมชน ชโลธร